ในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวานค่ะในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้ก่อเหตุเข้าทำร้ายร่างกายครูผู้หญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะเป็นครูที่ไปอยู่เวรวันหยุดแค่คนเดียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านโป่งเกลืออำเภอเมืองเชียงราย ตัวผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุ สามสิบแปด ปีเป็นคนที่รับจ้างตัดต้นไม้ในโรงเรียนแต่ไปทำร้ายครูจนเป็นแผลที่ปากแล้วก็ซี่โครงหักสามซี่ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นมีนักเรียนอยู่ในโรงเรียนด้วยนะคะเป็นนักเรียนชั้นป หก สองคนเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ตำรวจสภ.เมืองเชียงรายครับคุมตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วนะครับฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเขาเข้าไปตัดต้นไม้ที่โรงเรียนครับปกติเวลาจะเข้าไปเนี่ยแจ้งผอ.ก่อนแต่เมื่อวาน ไปแล้วก็ไปเจอครูผู้หญิงคนนี้ครับซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนตอนจะเข้าไปแจ้งครูเผอิญเผลอทำปืนปลอมที่พกมาด้วยตกพอครูเห็นอย่างนั้นก็เลยคิดว่าจะมาทำร้ายครับเขาอ้างว่าครูเข้ามาแย่งมีดแล้วก็ฟันที่ปากและจมูกของเขา จนตัวเขานั้นโมโหครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายครู หลังเกิดเหตุก็เลยไปทำแผลแล้วก็เข้ามอบตัวครับ
คือผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นเลยครับ
เนาะ
ครับ ถ้าถ้าถามว่า ผมก็เข้าใจนะครับถ้าคนคนเป็นแบบนั้นแต่เราบอกว่า คุณใจเย็นใจเย็นแต่เขาไม่ฟังเราไง
อ่า
คือเขาก็เราก็กลัวเป็นเรื่องไปเราเราก็บอกให้ใจเย็นเราคุยเราก็ให้จะให้โทรหาครูโอแล้วผมมาทำงานตรงนี้จริง
อ่าแต่ทีนี้พอพี่โดนฟันปุ๊บพี่ก็บันดาลโทสะเลย
ๆครับบาดาลเลยครับ
อ่าโอเค
ตรงนี้คือ
มีข้อมูลจากทางผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งเกลือนะคะที่บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีประวัติเสพยาเสพติดแล้วก็ทราบว่าโรงเรียนจ้างให้ไปตัดต้นไม้เข้ามาตัดแล้วสามวัน เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธแล้วทำร้ายครูผู้หญิงที่อยู่เวรคนเดียวจากนี้ไปก็จะมีมาตรการที่จะทำร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาเรื่องเวรวันหยุดว่าควรจะเข้าเวรมากกว่าหนึ่งคนหรือว่าควรจะมีมาตรการอื่นๆด้วยค่ะ
ก็มีเรื่องยาเสพติดอยู่ครับผม
อ๋อ แต่มีมีการมีอาการติดยาอะไร
ถามว่ามีอาการไม่ไม่มีครับ
ไม่มีแต่แต่มีประวัติว่าเสพ
ครับผม ครับ ครับ
อืมเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนไหม
ลักษณะนี้ไม่ไม่ไม่มีครับ
อันนี้เพิ่งมา
ครับ
ผมก็บอกว่า
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านรุ่งเรืองนะครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ใกล้กันเป็นญาติของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังเกิดเหตุได้พยายามติดต่อผู้ก่อเหตุให้มอบตัวครับซึ่งผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าไม่ได้หนีแต่บาดเจ็บเลยต้องมาทำแผลก่อนแล้วก็ตั้งใจจะมอบตัวอยู่แล้วครับ
อ่าไม่เป็นไรครับถ้าโดนทำร้ายร่างกายหรือว่ายังไงเนี่ย มีเหตุยังไงให้ ผมก็บอกว่าให้มาเล่าให้ฟังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเขารับรู้รับทราบด้วย อย่างเงี้ยครับ
ที่ว่าเขาเขาอ้างว่าโดนทำร้ายร่างกายเนาะ
ครับเขาบอกว่าเขาโดนฟันตรงที่มุมปากแล้วก็ที่มืออย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้เห็นเนาะไม่ได้เห็นแต่ว่าผมก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรนะถ้าโดนทำร้ายร่างกายหรือว่ายังไงเนี่ยมีเหตุยังไงให้ให้มามาคุยกันกับตำรวจแล้วก็ให้ให้ปากคำกับตำรวจจะได้รู้ อ่าว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมถึงต้องทำร้ายครูด้วย
ทางตำรวจก็บอกว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีประวัติเข้าออกเรือนจำเคยทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านหลายครั้งจนอาสากู้ภัยเนี่ยจำหน้าได้นะคะแต่ว่าครั้งนี้ต้องสืบสวนให้ละเอียดเพราะข้อมูลของผู้ก่อเหตุกับครูขัดแย้งกัน เหตุการณ์นี้ครูและคนในชุมชนเรียกร้องให้พิจารณาเว้นเวรครูโดยเฉพาะครูผู้หญิงค่ะ ส่วนทางสมาคมครูเชียงรายและเครือข่ายประกาศเชิญชวนครูไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บวันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกาแล้วก็เตรียมแถลงข่าวเรื่องการช่วยเหลือรวมทั้งมาตรการความปลอดภัยของครูด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสการตั้งคำถามนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ครับจนกลายเป็นแฮชแท็กยกเลิกครูเวรกี่โมงนะครับด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับกำชับให้ดูแลขวัญและกำลังใจครูที่ประสบเหตุแล้วก็ติดตามการดำเนินคดีรวมไปถึงการกำหนดแนวทางความปลอดภัยให้รัดกุมมากขึ้นครับ
ขณะเดียวกันสพฐ.ก็มีนโยบายลดภาระครูเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะได้เสนอขอคณะรัฐมนตรีให้อนุมัติคืนอัตรานักการภารโรงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งให้ทุกโรงเรียนมีนักการภารโรงประจำที่จะสามารถช่วยทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้อีกแรงหนึ่งนะคะแต่ว่าระหว่างนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนก็จะประสานความร่วมมือหน่วยงานปกครองในพื้นที่หรือผู้นำชุมชนช่วยกันจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนแล้วก็ช่วยเฝ้าระวังกรณีที่ชุมชนมีบุคคลเสี่ยงมีพฤติกรรมรุนแรง ขณะเดียวกันก็เร่งแต่งตั้งคณะทำงานศึกษาแนวทางการจัดเวรยามการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะกับบริบทความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบันด้วยค่ะ สำหรับหน้าที่เวรรักษาการของครูเคยมีการลงชื่อค่ะเพื่อขอให้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เห็นว่าเป็นระเบียบที่ใช้กันมายาวนานไม่ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดสัญญาณการขโมยสัญญาณไฟไหม้หรือว่าโรงเรียนบางแห่งก็มีเวรยามรักษาความปลอดภัยอยู่แล้วแม้จะมีการเรียกร้องแต่ว่าการทำหน้าที่เวรรักษาการก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเฉพาะโรงเรียนในสังกัดสพฐ.มีโรงเรียนอยู่กว่า สองหมื่นเก้าพัน แห่งทั่วประเทศนะคะก็เลยถูกตั้งคำถามว่านโยบายคืนอัตรานักการภารโรง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งจะเป็นการแก้ปัญหาความปลอดภัยให้กับครูนักเรียนและก็โรงเรียนได้อย่างเพียงพอรวมไปถึงตรงจุดด้วยหรือไม่ค่ะ